เรื่องราวของสองสาวกันบ้างค่ะฮอตข้ามปีแล้วเชื่อว่าจะฮอตแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจริงๆกับหลิงออมนะคะ ล่าสุดเขามาประกาศข่าวดีกันอุ๊ย
ยังไงฮะ
ฟังอย่างนี้
อะไรอะคุณ
ข่าวดีก็คือเป็นการ pre-order photobook ของน้องนะคะ กับหลิงออม The Story of Us ค่ะ ตอกย้ำกระแสความแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ กับสองสาวสวยของช่อง 3 อย่างหลิงหลิงคองและออมกรณ์นภัสค่ะ ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากจากซีรีส์ sapphic ใจซ่อนรัก The Secret of Us ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าซีรีส์นี้จะจบไปนานแล้ว แต่กระแสน้องคือไม่เคยหยุดเลย
อืม
ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ แถมยังมีแฟนๆ เพิ่มขึ้นเยอะมากทั้งไทยและต่างชาติคอยสนับสนุนนะคะ งานนี้ช่อง 3 ก็เลยอยากตอบแทนทุกๆ คน ทุกๆ ความรักของแฟนๆ ที่ส่งมาให้กับหลิงออมค่ะ พร้อมกับมอบความสุขส่งท้ายปีด้วยเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ อย่าง photobook Ling and Orm The Story of Us รวมทุกโมเมนต์ความน่ารัก ความประทับใจกับเรื่องราวของทั้งสองสาว ที่จะถูกบอกเล่าผ่านภาพถ่ายเหล่านี้นั่นเองค่ะ
ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ photobook นี้นะคะ เตรียมตัววอร์มนิ้วรอกดกันได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเปิดให้ pre-order กันระหว่างวันที่ 4 ถึง 19 มกราคม 2568 ผ่านทาง www.thaiticketmajor.com ที่สำคัญทุกคนยังมีสิทธิ์ได้ร่วมงาน fansign กับหลิงออมในวันวาเลนไทน์กับกูวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 68 ด้วย
อื้อฮือ ฟินสุด
งานนี้นะคะ นอกจากจะได้ photobook สวยๆ แล้วนะคะของหลิงออม
ครับ
ยังได้ fansign ยิ่งฟินเข้าไปอีกนะ และที่สำคัญได้ไปฉลองวาเลนไทน์กันด้วยไง
จริง
กับทั้งสองสาว ยังไงใครที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ได้ที่ Ch3Thailand และ 3Plus ได้เลยค่ะ
จริงๆ กระแสความปังของคู่นี้ต้องบอกว่ามันสะท้อนให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
กับการเปิดกว้างในการต้อนรับความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ความรักมันไม่มีข้อจำกัดไม่มีกำแพงแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้อง
โดยเฉพาะเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ เราก็จะเห็นว่าในแต่ละค่ายแต่ละช่องเองโดยเฉพาะช่อง3เราก็พยายามที่จะเสิร์ฟ
ความหลากหลาย
ความรัก ที่หลากหลายนะครับ เพื่อที่จะเปิดกว้างต้อนรับทุกเพศนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
บนโลกใบนี้นะฮะติดตามกันได้กับผลงานของน้องหลิงหลิงแล้วก็น้องออมนะครับ ก็มีให้ได้ชมกันแน่นอนในปีหน้านะครับ